สวัสดีครับ มาฟังกันวันที่ 21 กันยายนนะครับ มันสิมีตัวใดแด่ครับผม มื้อนี้ครับผม มาฟังกันครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 21 นะครับผม มาอ่านรายชื่อนะครับ ทำบุญ นางสมใจ ขันบุ นายณรงค์กร กดนอก นางอรวรรณ บุญธรรม นางสาวชุติการ ยศหม่าว นางอุทัย ม่วงเทพ คุณธนกฤต แสงอรุณ คุณสมเพชร บรรเรือนทองครับ คุณทองสุข ณชดา เพชรกอง คุณสุภาพร แต้ไพบูลย์ คุณวารุณี แต้ไพบูลย์ นางสมใจ ขันบุ นางจงจิต ขันบุ นางสมมร สิงห์โพธิ์ทอง แม่นางตื้อจันทร์ พุทธวรรณ นางสาวแสงเดือน นางสาวบทชธร คูณตีสอน คุณน้ำอ้อย บุญทอง นางรัชธิดา กองเต็ก นางโสเฟียส นางรัญญายศบุญ นางสาวณธนนท์ สิริพิพัฒน์ นางบุปผา คำไหล นางถาวรจิต บุตรพิพัฒน์ นางสาวเสานิด ชัยรักษ์ แม่ใจ วงพัฒน์ แม่เกตมณี แม่สมพร ดาดี นางพิรพรม แย้มไพเราะ นางธารินี เป้าแบบดี นางสาวนัชชา นางสาวพัชรี ขาวขัน นางยุพา แสงไพศาล คุณศรีพร ร่มยศ คุณมาลัย แสนสถาน คุณมาลัย นางออนอุมา คิวเพชร นางสาวบุญยรัตน์ สาวน้อย คุณสมนึก จวงจันทร์ นางสาวพรพิวรรณ บุญมี นางสาวบังออน แก้ว โคกกระแต นางสาวสุทธิดา ยุทธหาร นางวันที สารดีผิวงาม แม่ทิติมา มืดคุ้ม แม่ประมวล เล่าเสนา คุณอโนชา วางทรัพย์เก็บ ป้าทิติมา มืดคุ้ม พี่พัชรานิต ศรีชินเลิศ คุณแพงดี พัฒมาศ คุณพันนี มีพึ่ง คุณยุพา ปานหอม คุณสิทธิชัย ลายขุนทด นายสมจิต สุวรรณไตร นางสาวจันทร์สุดา นางบังอร ศรีหมอก นายกฤษดา นายสมพงษ์ โพโน นางกฤษณา โพโน นายภูเบศร นางสำราญ คุณจินวรา ทามี คุณวิรัต นางสุภา เดชวารี นายวิรัต เดชวารี นายสมเพชร นายรัตนาพร ชัยสงฆ์ นางสาวกระท้อน นางนงบุตร เผาผล นางสาวคณิษฐา นรสารครับผม มื้อนี้เสี่ยเอกยังอ่านทันละหมดนะครับผม ไปฟังปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะครับผม เพราะว่าเสี่ยเอกเฮ็ดบ่ทัน มื้อนี้วันพระนะครับผม ก็เลยได้ไปเฮ็ดบุญ ก็เลยได้จดรายชื่อบ่ทันครับผม รอจักหน่อยนะครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้นะครับ
ฟังปู่นะครับ มื้อนี้วันที่ 21 ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดครับผม
ซื้อก็ตามนี้ครับ รายชื่อก็ตามนี้นะครับ บ่ออกนาม แคปหน้าจอไว้เลยครับ ยิ้มได้ด้วยนะ มาถวายปู่แล้ว
เอาได้ได้
ผู้ใด
มื้อนี้เป็นวันสำคัญ
ตกใจเลยครับเด้อ
ครับ
แต่งสักการะบูชาพ่อเรียบร้อยแล้วเด้อลูกเด้อ ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะลูกเนาะ ผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อลูกเด้อ
ตามนี้นะครับเด้อ ทางยิ้มรวยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ครับ
ถูกต้องแล้วลูก แต่งถูกแล้วนะลูกเด้อ
เออ จบอยู่นะ
ถูกแล้ว
เก็บ
สวดปาฏิโมกข์เนาะลูกเนาะ บุญหลายสายยาวเด้อลูกเด้อ
ปู่ก็ไปนำ
บุญหลายสายยาวเด้อลูกเด้อ
มันสิเป็นไงบ่ล่ะ ไก่มันคือหยาบ
ไก่หยาบ
สิแล้วง่ายบ่ล่ะติ
ไก่ทอด
ไก่หยาบ
ไก่หยาบ ไก่หยาบ
อ้าย คนเอามากันหยาบ
หนังเหนียวบ่
ปู หนังหยาบเนาะ
โอ้
มาทางไป โอ้
เอาไก่หยาบมาต้มให้ปู่แท้
ว่าเป็นหยังหรอก เว้าเรื่องมันหยาบคือ วันศีลกะบ่ละ วันพระกะบ่เล่น กินเหล้าคักเลย เอ้า อีนางเอาไก่มา มันหยาบว่ามึงแท้ อีนางจอยแงบแงบอยู่นั่นน่ะ ว่ามันเข้ากระดูก กินได้กินได้
ไปซื้อตามนี้เลยครับ
ถามว่าเขาสิหมดบุญง่ายว่าหมดง่ายค่ะ เพราะว่ามันบ่มีบุญมันไม่จะบาป ใช้กรรมต่อไปเนาะ
ครับ
ใช้กรรมต่อไปนั่นแหละ เพิ่นว่าเขาเนาะ เออ เฮ็ดอาหารการกินก็ดีอยู่ดอกลูก ข้าวเมาแล้วลืมข้าวเมาแล้วสิกินข้าวเมาแล้ว
ข้าวเมาติ
เขาอุตส่าห์เอามาให้
อ้าว ปู่ก็รู้ เสี่ยเอกเราเอาไปเสี่ยงไว้แล้ว ที่ออกคือกัน เดี๋ยวก็เห็นอยู่ปู่ โอ้ ปู่ก็เห็นบ่
กินน้ำมือเช้า เอาได้ เฮ็ดใช้แบบข้าวให้เขา
ครับ เด้อ แคปหน้าจอไว้ครับ แอดมิน
ข้าวเห็นอยู่
โอ้ บ่ได้แท้พอดี
แท้คือหยังนี่ของแท้
แอดมินยิ้มรวยก็หลายครับ ขอ
แล้วมื้ออื่นแต่งขึ้นก็ได้
มันเข้าไปแต่งแล้วบ่ปู่ เขาแล่นไปแล้ว
มื้ออื่น มื้ออื่นก็ได้ มื้ออื่นก็ได้ ว่าเป็นหยัง
แจ้งแล้วครับ
ว่าเป็นหยังหรอก เอาเท่านั้นน่ะ
ครับ
ว่าเป็นหยัง ผู้เขาเอามาให้พ่อเขาก็ตั้งมกตั้งใจ อยากให้พ่อกินเนาะลูกเนาะ อันไหนก็ได้พ่อฮู้จักหมดนั่นล่ะ ด้วยแรงอธิษฐานนะลูกเด้อ จักมาให้ถึงตีนถึงมือพ่อว่าซั่นว่า อยากให้พ่อรับรู้แล้วเด้อว่าลูกหลานได้เฮ็ดให้ เออ ได้เอามากินมาทานว่าซั่นว่า
ได้แล้วบ่
อธิษฐานจิตก็ได้แล้วลูกเด้อ ถึงพ่อคือเก่านั่นล่ะ ได้ชื่อได้เสียงพ่อก็ฮู้จักหมดนั่นล่ะ ผู้ใดเอามากินมาทานก็ได้ บ่เป็นหยังดอก เอาว่าจังไหนกินน้ำแข็งเนาะ
โอ้ ลูกคารวะปู่ อะไรมาคารวะปู่
เออ อันนี้คารวะนะเนาะ วันศีลวันพระก็ได้คารวะ เออ อีนางแตง เอาคอยเฮ็ดไปแล้วลูก เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วลูกเด้อ เอาว่าเป็นหยัง เอาที่นั่งหลังเนาะ ต้มหมูเอาไปไว้
ถ้าเดี๋ยวนี้น้ำมือปู่ ลูกต้มไก่หัวตะแล้ว
เออ
ไก่บ้านแซ่บแซ่บ เปียเปียเด้อปู่
อย่าลืมชาติตาย
ชาติชายถวายน้ำ
ชาติชายถวายน้ำไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ชาติชายถวายน้ำ ปู่ชีพขาว 250 แพ็ค ปู่ตา 250 แพ็ค
ครับ
ชาติชายถวายน้ำคือเก่า มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานอีพ่อ ตั้งแต่ว่าเห็นน้ำอีพ่อนี่ก็พ่อได้พ่อดี กิจการงานก็เจริญก้าวหน้า เออ ดีขึ้นหลายนะลูกเนาะ นะ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเนาะ
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าชาติชายถวายน้ำ ฉายานะ ฉายาเต็มเลย ฉายา 250 กับ 250
ให้คำ
ปู่ชีพขาว 250 ปู่ตา 250
ท่านสวัสดิ์
เอา อันนี้พ่อได้รับแล้วเด้อลูกเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้า ค้าขายหมานหมาน เฮงเฮงรวยรวย ซื้อหวยก็ให้ถูก ซื้อแต่ตัวมันถูกแล้ว อย่าไปซื้อตัวมันผิด คันซื้อตัวมันผิดมันบ่ได้นี่ ต้องซื้อให้มันถูก
เอฟซีของยิ้มแล้วรวยครับ แตงโมพารวยครับปู่ ครับ
เอาได้หลุดมือแล้วแฮงหลาย มันสิคักหลายว่าอะไร เออ อันนี้เอฟซี ฝากร่วมบุญมานำ ยิ้มแล้วรวยกับเจ๊แตงโมพารวย พาฮังพามีดีได้แล้วลูกเด้อ เอาติดตามว่าซั่น กดกระดิ่งว่าซั่น มาหาแข้งว่า กดกระดิ่ง แล้วมันจะแจ้งเตือน ว่าจังซั่น มันเป็นจังซั่นว่ากระดิ่ง
แจ้งเตือนปู่เขาว่า
กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าซั่น ยกโป้พร้อมนี่ พอเห็น ยกโป้ กดปั๊บ ถูกใจว่าซั่น ถูกใจ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนเลย
ว่าจังซั่นพ่อก็เห็นลูก พ่อก็ว่า เออ อันนี้เอฟซีแตงโมกับยิ้มแล้วรวย เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเด้อ ได้มีบุญมาร่วมกินร่วมทาน เออ ทำพุทธศาสนา อีนางหลากก็นำไปถวายพระ เอาดีแล้วล่ะลูกเด้อ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา เอา ดี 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 เอา อันไหนอีกวัน หมด
ของเสี่ยเอกครับ
วัดเสี่ยเอกทางซ้ายหรือทางขวา
ทางขวา ขวาปู่
ว่าแล้วว่ามันคือทางขวา อย่ามาเปลี่ยนไทยนะ
สับขาหลอกปู่
อันนี้ของวัดเสี่ยเอก เสี่ยเอกพารวย เออ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเด้อ เอฟซีฝากมาร่วมบุญ ร่วมกินร่วมทานนำสร้างพระสังกัจจายน์ได้เด้อ ว่าซั่น ข้าวัดเสี่ยเอกกับอีนางกองกอยว่า ยากช้าว่าซั่น นอนก็บ่ได้นอนว่าซั่น เขียนเหมือนคืนว่าซั่น โอ้ย บ่เขียนพ่อก็ฮู้จักแล้ว อธิษฐานจิตก็ได้
ครับ
ได้รับเหมือนกันล่ะลูก เออ เขียนให้รายละเอียด อยากมีชื่อมีเสียงนำนั่นล่ะ พ่อก็อยากให้เขียนก็ได้ ที่ฝากมาร่วมบุญนำว่าซั่นว่า เอา ว่าเป็นหยังลูก ว่าเป็นหยัง เขียนใส่จานวางไว้ เดี๋ยวพ่อสิพิจารณาแล้วลูกเด้อ เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนลูก เพียง เพียงอีกแล้ว
ครับ
เพียงอีกแล้ว
ขันของผมเลยปู่
ฮะ
ขัน
ขันคารวะ
ขันคารวะครับ
มื้อเช้าไว้คารวะนะปู่เด้อ
ครับ
อันนี้วัดเสี่ยเอก ถามว่าสิมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ไปยังสิว่าไม่ ไปยังสิว่าไม่ พ่อว่ามีได้พ่อ ว่าเว้าแฮงเขาได้พ่อได้บ่ ยังไม่บอก ยังไม่บอก ยังไม่บอก
ครับ
เป็นความลับ
ปล่อยให้เป็นการบ้านไว้ครับ
ครับ
คันพ่อว่าได้ไปเหมาเขาหมดไหม เออ ได้หลายไปเหมาเขาหมดไหม เขาเลยบ่ได้ขายให้ผู้อื่น ถ้าว่าเสียเองพ่อเขาว่าทวงไหม เขาบ่ได้ขายให้ผู้อื่น ขันอันนี้มันของอีนางนาคน้อยแม่นบ่ เออ ถามว่าสิมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนำ เอา อย่าพาว่า เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ อย่าพาว่า ใจเย็น ใจเย็น ผู้ใดฮ้อน หันฮ้อนไปว่าอยู่ในถังน้ำแข็ง
ต้มไก่ฮ้อนเลยปู่
รับขันคารวะยิ้มมาด้วยนะปู่
ต้มไก่หามันบ่ฮ้อนมันสิสุกว่ะ
ปู่เป่านี่เด้อจ้ะ
อันนี้มันหยังเอา
ขันคารวะมันยิ้มแล้วรวยนะปู่
เออ ขันคารวะยิ้มแล้วรวย ครับ ยิ้มแล้วถูกหวยนะครับ
สาธุ
แซ่บหลาย
เออ ใครจะร้องสิดีขึ้นอยู่เด้อ
สาธุ
สิดีขึ้นอยู่ดอกลูก สิดีขึ้น ข้าว่าข้าว่าพอวันศีลวันพระนะลูกเนาะ
ครับ
เออ เอาให้อยู่ดีมีแฮงนะลูก
เช้าลูกบ่ได้มาครับ ไปวัด
มันหยังอีกวะ
อันนี้เอฟซีของพ่อไสวพารวยปู่
ถวายน้อยลอยลงมาอีกแล้ว ถวายน้อยลอยลงมา เอา เอฟซีของถวายน้อยลอยลง มาร่วมบุญนำ เออ มาฝากนำ พ่อถวายน้อยนั่นละ เออ เป็นสะพานบุญให้ได้ เอาไปถวายปู่ให้ได้ ผันว่าได้โชคได้ลาภนำเพิ่นว่าซั่นว่า เอา อันนี้พ่อก็ได้รับแล้วเด้อลูกเด้อ เออ ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวของปู่ตา ให้รับรู้ว่าลูกหลานได้มากินมาทาน ได้มาช่วยกันสร้างทางพุทธศาสนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกเด้อ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา ให้กิจการงานเจริญก้าวหน้า พร้อมทั้งถวายน้อยอ้อยร่ม ร่วมถวายทุกช่องนั่นล่ะ เพราะคือว่าจะถวายแท้พวกนี้ก็คือกัน อากาวารังกันนั่นล่ะ อาจารย์พ่อได้หมดทุกคนน่ะ ถ้าพ่อจำว่าได้เช่นจังไร ความจำพ่อแห้งว่าดี ว่าค่อยจำคนได้จักเป็นหยัง แต่ว่าเริ่มหูหนวกว่าทางไงนะวะ ทางเวทวะ เป็นหยังที่จำว่าได้ มาหางเฮงม่วนชื่น มาหางเฮงพารวย บ่แม่นพารวยเด้อพ่อ มาหางเฮงอีหยังอ่ะ
พาม่วนปู่
อ้าว มาจังทัน มาหาเฮงพาม่วน ปู่ตาก็พาม่วนเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าจะมาหาเฮง
ปู่ตากับม่วนคือกัน
แล้วก็เจี๊ยบ 165 ชาแนล ถวายน้อยลอยลม แล้วก็เสี่ยเอกพารวย แล้วก็หอมหวนรันจวนจิต
ปู่ซองน้องหนึ่งกับพี่ได้ปู่
อีนางน้องหนึ่ง
10 มื้อลงเทื่อหนึ่ง
อีนางน้องหนึ่ง 10 มื้อลงเทื่อหนึ่งนั่นว่ะ เออ เขามีคนเบิ่งว่าล่ะ
มีจ้ะปู่
เห็นแต่มีแต่คนโทร
ปู่
แล้วก็เจ๊แตงโมพารวย บักหัวหยองยิ้มแล้วรวย
สาธุ
ว่าคันว่าแน่จำได้หมดนั่นล่ะ
สาธุปู่
ปู่ขันจ้ะปู่
เออ ขันเก่ามาก็เคยไปยื้อเอา ถือว่ามันไม่หนักค่ะ ขันไม่หนักกว่าสินะ
นี่ตั้งหลัง
เดี๋ยวสิตำกล้อง
เออ เอา อันนี้ขันข้าระวะของอีนางกองกอพ่อที่มีโชคมีลาภมีโชคมีลาภ กะมีอยู่หรอก แต่ว่าอย่าไปเหมาเขาหมดหลาย เขาถือว่าได้ขายให้ผู้อื่น โอ๊ย เอาว่าเป็นใกล้ๆ มือจังเขา ให้ผู้อื่นเขาได้นั่งแล้ว
เดี๋ยวมันมีรางวัล
แม่นบ่ พ่อเหมาหมดอ่ะ พ่อเหมาหยังไปเอาหมดว่าเขาได้ถือว่าได้ขายให้ผู้อื่น มันก็ถือหมดอ่ะ เอาเหมือนไปว่ะ
เดี๋ยวหนึ่งปู
เดี๋ยว
<laughs>
เออเอามาลูกเอามา เอฟซีร่วมมึงร่วมถวายมีรายชื่อ อันไหนว่ารักว่าดีให้พ่อนั่นล่ะคอยเบิ่งให้ได้พอเด้อว่าซั่น คอยสวดให้ลูกหลานไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวาน เอาอันนี้พ่อได้รับเหมือนทุกผู้ทุกคนเราเด้อลูกเด้อมามีบุญร่วมสร้างกัน เอาเดี๋ยวปีนี้ให้หมดเลย
จ้ะปูบัดนี้เขาเมาแล้วแล้วบัดนี้ปู
เฮ้ยว่ามันสิว่า
ว่าสิกินมื้ออื่น
ต้มไก่กับแซ่บแซ่บปู
เลียนเลียนจนมุนหมดแล้ว
มันก็สิแคบ
เอิ้นนำก็บ่ทันหัวอยู่คือมื้ออื่น
ปูก็เห็น
ทำทาว่ามันเหี่ยว มันดวง
ปากมันกว้างปู
เห็นบ่
เห็นเลยเอิ้นก็บ่ทัน
มันก็แม่นขัดตัว
อย่าแล้วมันว่า
เพราะว่ามีผู้เห็นเนี่ย
แค่อยู่ผู้เดียวนะปู
ใช่
สอง
ของพ่ออารมณ์เหมือนกัน ว่าเป็นห้าแท้ แค่โคแค่เกิดให้อีนั่งกองกอนเห็นว่าคนว่าเห็นกับใช่คน ว่ากินต้องน้ำมันกินต้องน้ำมะพร้าว
โยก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 
หกวันแล้วปูเอ้ย
ตาเฮ็ดอีหยัง
ข้างหัว
ตาใจร้อยไปพ่อที่ไหนเอ้า
หัวแล้วไป
มาพ่อเมาเกิด
ได้คำออกกระได
เปียกไปเลย
ทำไมวันถึงของ พ่อว่าอะไรเช็ดของ
แม่แต่หม้อกระไดชูไปเลย
เออพ่อว่าอะไรเช็ดของได้คนอื่นเช็ดของ
โยมมา
ตั้งชั้น
แล้วสิถึงเนาะ
เออจะเคยตั้งที่นั่งมา
โอ้
ฟังไปฟังมากะร่วงหนาร่วงหลัง
เว้าผิด เว้าผิดเลย
เว้าผิดดีๆอยู่หันเจ้าน้ำมันไม่พอกินนะ อันนี้ว่ามันโลดเด้อ เดี๋ยวจะน้ำมะพร้าว ว่ามันโลดไอ้ ยาพ่อจะเกิดไหนเด้า
ได้
ว่ากินต้มไก่ว่ามีแนวรองหลังวันพระ กินแห้งๆก็ได้ตัวแค่คือเก่านะ
ได้กินได้
แค่คือเก่าแค่คือเก่าแค่คือเก่า
เอาดิ
พ่อมือนี่วันที่เท่าไหร่ วันที่เช้า
21
เอออีร่างหลาได้ไปคว่ำบุญน้ำเพิ่ง เออเลยแล้วล่ะ วัดป่าน้องจำพา สวดปาฏิโมกข์เออพระ17รูป17มางามคักงามแน่แท้ว่า
อืม
วัดที่แรกเอามาวัดถึง
งามค่ะงามแม่
เออวันนี้ละเอามาถึงจังหวะ
คือ
มาทางเป็นแท้ เออ17รูปว่าได้นั่ง
17
พอได้มานับมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด 17 อีหลี นับไปนับมาได้ 17 อีหลี มหาเฮงเห็นบ่
ครับผม
ได้นับนำเขาบ่ล่ะ
บ่ได้นับ
อ้าว เป็นหยังจังว่านับ 17 จังมันบ่เห็นหนังเนาะ ไปซื่อๆ ตัวถัดไปมาเบิ่งหนัง มาเบิ่งหนังเนาะ
ไปร่วมบุญนำซื่อๆ
เออ 17 นี่ 17 ลูกนี่ ว่าเชียร์ถามคนเบิ่งหมดแล้ว ว่ามัน 17 บ่ พอดีพองาม 17 พอดี ขารถนี่ว่าแม่น สวดว่าได้ เกินดีกาว่าได้ 17 พอดีพองามเลย สวยงาม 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 ผ่านพ้นไปด้วยดีนะลูกเนาะ 17 โอ้ ว่าเออ ถูกต้องแล้วล่ะ ถูกต้องแล้วล่ะ พญานาคมีเกศบ่ ผู้ใดว่าพญานาคว่ามีเกศ คันว่ามีเกศเขาเอิ้นเอียงนี่ แม่นบ่
ครับผม
พญานาคต้องมีเกศ พญานาคมีเกศจักองค์พ่อว่าซั่นนี่ รอถามพ่อนะ บ่ต้องรอยากดอก พ่อสิบอก บ่ต้องมารอ พญานาคมีเกศ เดี๋ยวนี้มีกี่องค์ มีสององค์
ครับผม
พญานาคก็มีเกศ มีสององค์ คือเก่านั่นล่ะ มันเป็นหยังคือเก่า ก็คือเก่า คือพ่อบอกตั้งแต่ที่แรกๆ ถูกไหม พญานาคเกศเศียรสององค์ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง
ระวังจะถูกทิ้ง มีเกศทั้งสององค์ นั่นล่ะ มีเกศทั้งสององค์เนอะ ว่าเชียร์พากันไปเบิ่งเนอะ ว่ามีเกศบ่
เกศมันอยู่หัวคืออยู่หางล่ะพ่อ
เกศนี่มันอยู่หัว คืออยู่หาง เกศนี่มันอยู่ทั้งหัว มันอยู่ทั้งหางมัน มันอยู่ทั้งสองด้าน เกศด้านหน้า เกศด้านหาง อันกลางๆ ยังมีเกศอีกอยู่ บ้าที่เขาว่าเกศก็เกศ เกศก็เกศ เกศได้เกศดี เกศหางเกศมี นี่ก็เหมือนว่าจังสันว่าถือใจ เออ มันเป็นจังสันเด้อ เด้อ ด้วยบารมีเด้อ ด้วยบารมีองค์ปู่ใหญ่ของเฮา ปู่ชีปะขาว เพิ่นพาลูกหลานเฮ็ด พาลูกหลานสร้างแล้วลูกเด้อ ตั้งแต่บารมีเกิด เออ ปู่อนันตนาคราช สุโขทนาคราชทั้งสององค์ คือแล้วเร็วๆ นี่ล่ะ มีเกศวัดทั้งสอง มีเกศวัดทั้งสอง ว่าทิศทางว่างามขางาม องค์นี้ก็มีเกศ องค์นั้นก็มีเกศ เกศว่าคือกัน แต่ว่าก็มีเกศทั้งสองคือเก่า ไปสังเกตของเราอีนางนกเจี๊ยบ องค์ชายก็มีเกศ องค์ขวาก็มีเกศ ว่าแปลกว่ะ แต่ว่าเกศเฮ็ดของเราอย่าง แต่ก็มีเกศคือเขา
เกศตัวเท่าไหร่
นั่นล่ะเขาเรียกว่าพญานาคมีเกศ
มีเจ็ดทั้งหน้ากับทั้งหลังบ่พ่อ
มีรับกันตัว คันมีแต่ทั้งหน้าทั้งหลังว่ามีเขาก็เอิ้นเปลี่ยนครึ่งหนึ่ง พญานาคครึ่งหนึ่ง เอาอันนี้มันเต็มโตแล้วเนาะ มีเต็มโตแล้วได้ที่ใด ได้พญานาค มีเกศทั้งสององค์นะลูกเนาะ
ครับ
ถามว่าเกศนี่พ่อ อันไปตลอดไปวะ ก็ตลอดทันตัว เกศมันบ่ได้ขัวออกดิ
เกศที่สอง
เอ้า ถามว่าพอสิ้นเดือนนี่ เกศสิขัวออกบ่ ขัวออกเด้อ ฮอดสิ้นเดือนพุ้นล่ะ
โอ้ย ฮอดสิ้นเดือนแล้ว
ฮอดวันที่ 1 เลยวันที่ 1 ไปก็ยังมีเกศคือเก่า
โอ้
ถามว่าเสียพอถามว่าเนาะ ว่ามันสิมีเกศว่าพญานาค ถามว่า เอ้า หัวหยังสงสัยหยัง
บ่ได้สงสัยจ้ะ
เออ สงสัยฮ้อน คันฮ้อนก็ไปอยู่ในถังน้ำแข็งเขาว่า เออ ว่าเป็นหยังดอก เอา ว่าแล้วถามว่ามันว่าว่า
ค่ะ
เอา
โอ้
เอาจังไหน
กดแตะ
เกล็ดหน้าเกล็ดหลังเนี่ยอยู่กลางมันเอาหยังใส่ล่ะปู่
เกศหน้าและเกศหลังอยู่กลางมีตัวอะไรยังไม่บอก
อ๋อ
ยังไม่บอก เออ ยังบ่บอกเอ้า
รับตัวยังไม่บอก
เออ ตัวอยู่กลางๆ ยังไม่บอก
อ๋อ ครับผม
ปล่อยให้เป็นการบ้านไปก่อน ปล่อยให้เป็นการบ้าน
อันนี้เป็นการบ้านเนาะ
คันจังซั่นมันบ่ได้คิด มันง่ายโพด
ครับผม
อีหยังว่าง่ายคักง่ายแน่ จักปัญหาหยังผู้ใดก็ตีคือเด้อ เป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวยังมี ยังมีอีก รอลุ้น
รอลุ้น
รอลุ้น รอลุ้นไปด้วยกัน
ครับผม
เราจะลุ้นไปด้วยกัน อีตั้งว่าเปียกว่า รอสักก่อน อีกจักหน้อย เออ เออ เดี๋ยวตั้งมาหลายมื้อเนาะ
แม่น
ให้หันใจได้ ให้ว่าอะไร ผู้ใดเงินมาฮอดบ่ทันได้ใช้ก็มี
อาจจะว่าจะ
ผู้เป็นหนี้พ่อก็บ่ทันว่าจ่าย
เอานี่เด้
โอ้
ต้องรอ รอลุ้นก่อน รอลุ้น
คือแค่สมัคร
ก่อน ฮะ ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา